สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องแบบรูปและความสัมพันธ์ ไปทำความเข้าใจกันได้เลยค่ะ แบบรูปและความสัมพันธ์ เด็กๆมาทำความเข้าใจในเรื่องของแบบรูปและความสัมพันธ์กันนะคะ แบบรูปหมายถึงรูปร่างหรือลักษณะต่างๆที่นำมาประกอบกันตามความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งเหล่านั้น ซึ่งเป็นการเรียงจำนวนรูปต่างๆหรือรูปเรขาคณิตให้เข้าชุดกันอย่างมีเงื่อนไข แบบรูปและความสัมพันธ์ เด็กๆมาทำความเข้าใจนะคะว่าแบบรูปและความสัมพันธ์มีอยู่กี่แบบ แบบรูปและความสัมพันธ์จะมีอยู่สองแบบนะคะเด็กๆ แบบที่หนึ่งก็จะเป็นแบบรูปในเรื่องของเรขาคณิต อย่างเช่นที่เด็กๆรู้จักก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลมเป็นต้นนะคะ แล้วก็แบบที่สองแบบรูปในเรื่องของจำนวนในเรื่องของจำนวนก็คือตัวเลขนั่นเองนะคะ เด็กๆไปดูกันได้เลยค่ะว่าแบบรูปของเรขาคณิตเป็นอย่างไร แบบรูปเรขาคณิตเด็กๆมาดูนะคะอ่ามาดูกันรูปแบบรูปของรูปเรขาคณิตนะคะอ่ารูปแรกจะเป็นสี่เหลี่ยมสีชมพูนะคะ รูปต่อมาก็จะเป็นสามเหลี่ยมสีเหลือง รูปที่สามก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสีชมพู รูปที่สี่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมสีเหลือง แล้วรูปต่อไปที่จะต้องเอามาเรียงต่อก็คือจะเป็นรูปอะไรเอ่ยอ่ามาดูนะคะ จากแบบรูปรูปที่หนึ่งก็คือเป็นสี่เหลี่ยมสีชมพูใช่ไหมคะ รูปที่สองก็จะเป็นสามเหลี่ยมสีเหลือง รูปที่สามเป็นสี่เหลี่ยมสีชมพูนะคะ รูปที่สี่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมสีเหลือง ดังนั้นรูปต่อไปเด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมสีชมพูค่ะ เด็กมาดูรูปเรขาคณิต รูปต่อมาได้เลยนะคะ รูปแรกนะคะ รูปที่หนึ่งก็คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ รูปที่สองก็จะเป็นรูปวงกลม รูปที่สามก็จะเป็นรูปวงกลม รูปที่สี่ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม และรูปที่ห้าจะเป็นรูปวงกลม รูปที่หกเด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ อ่ามาดูรูปที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ รูปที่หนึ่งก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ รูปที่สองก็จะเป็นรูปวงกลม รูปที่สามก็จะเป็นรูปวงกลม รูปที่สี่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปที่ห้าจะเป็นรูปวงกลม แล้วรูปต่อไป ดังนั้นรูปต่อไปก็คือจะต้องเป็นรูปวงกลม เด็กๆมาดูรูปเลขาคณิตต่อได้เลยนะคะ จากแบบรูป รูปที่หนึ่งก็คือวงกลมสีแดง ใช่ไหมคะ รูปที่สองก็จะเป็นวงกลมสีแดง รูปที่สามจะเป็นวงกลมสีน้ำเงิน รูปที่สี่ก็คือจะเป็นวงกลมสีแดง รูปที่ห้าจะเป็นวงกลมสีแดง รูปที่หกจะเป็นวงกลมสีน้ำเงิน ดังนั้นรูปต่อไปจะต้องเป็นวงกลมอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ต้องเป็นวงกลมสีแดง เก่งมากค่ะเด็กๆ ก็คือเป็นแบบรูปของจำนวนนะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆมาดูนะคะ จากเลขสองเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง นั่นก็คือสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม จากสามเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนั่นคือสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ จากสี่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนั่นคือสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า จากห้าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนั่นคือห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก จะเห็นได้ว่า สอง สาม สี่ ห้า เป็นการเขียนจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ดังนั้นจำนวนต่อไปจากห้าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนั่นคือห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกค่ะ เด็กๆมาทำความเข้าใจรูปต่อไปได้เลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า มีเลขอะไรบ้างเอ่ย อ่า ตัวแรกคือเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ตัวที่สองคือเลขสามถูกไหมคะ ตัวที่สามคือเลขห้าใช่หรือไม่คะ ตัวที่สี่คือเลขเจ็ด แล้วตัวต่อไปเด็กๆคิดว่าจะต้องเป็นตัวอะไรเอ่ย อ่า เด็กๆมาดูนะคะ จากหนึ่งเพิ่มขึ้นสองนั่นคือหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม จากสามเพิ่มขึ้นสองนั่นคือสามบวกสองเท่ากับห้า จากห้าเพิ่มขึ้นสองนั่นคือห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด จากเจ็ดเพิ่มขึ้นสองนั่นคือเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เด็กๆจะเห็นได้ว่า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เป็นการเขียนจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสอง ดังนั้นจำนวนต่อไปจากเจ็ดเพิ่มขึ้นอีกสองนั่นคือเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้านะคะเด็กๆ เด็กๆมาดูแบบรูปของจำนวนต่อได้เลยนะคะ อ่า เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีจำนวนตัวเลขอะไรบ้างคะ มีเลขแปด เลขเจ็ด เลขหก แล้วก็เลขห้าใช่ไหมคะ แล้วตัวต่อไปเด็กๆคิดว่าจะต้องเป็นตัวเลขตัวอะไรคะ อ่า เด็กๆมาดูได้เลยค่ะ จากแปดลดลงหนึ่ง นั่นคือแปดลบหนึ่งเท่ากับเจ็ด จากเจ็ดลดลงหนึ่ง นั่นคือเจ็ดลบหนึ่งเท่ากับหก จากหกลดลงหนึ่ง นั่นคือหกลบหนึ่งเท่ากับห้า เด็กๆจะเห็นได้ว่า แปด เจ็ด หก ห้า เป็นการเขียนจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง จำนวนต่อตัวต่อไปจากห้าลดลงหนึ่ง นั่นคือห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่ จำนวนที่เด็กๆจะต้องเอามาเติมก็คือเลขสี่นะคะเด็กๆ เด็กๆมาดูต่อได้เลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีจำนวนอะไรบ้างคะ อ่า มีเลขสิบใช่ไหมคะ มีเลขสิบ เลขแปด เลขหก แล้วก็เลขสี่ แล้วตัวต่อไปต่อจากเลขสี่จะต้องเป็นจำนวนอะไรบ้างคะ อ่า เด็กๆมาดูค่ะ จากเลขสิบนะคะ ลดลงทีละสอง นั่นคือสิบลบสองเท่ากับแปด จากแปดลดลงทีละสอง นั่นคือแปดลบสองเท่ากับหก จากหกลดลงอีกสอง นั่นคือหกลบสองเท่ากับสี่ จะเห็นได้ว่า สิบ แปด หก สี่ เป็นการเขียนจำนวนที่ลดลงทีละสอง ดังนั้นจำนวนตัวต่อไปจากสี่ลดลงอีกสอง นั่นคือสี่ลบสองเท่ากับสอง นะคะเด็กๆ สำหรับแบบรูปและความสัมพันธ์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ในท้ายชั่วโมงนี้ คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำนะคะ หน้า เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย ให้เด็กๆไปเรียงรูปเลขาคณิต และรูปต่างๆตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ ให้เด็กๆทำข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสิบ นะคะเด็กๆ สำหรับชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ